ทำฝากระโปรง ครับอันนี้ แจ๊สก็ได้ทำการใส่ เปลี่ยนประเก็นใหม่ไปแล้ว ประเก็นของแท้ อันนี้เป็น ประเก็นเดิมมันเป็นประเก็นกระดาษเทียม ก็ ใส่ท่อร่วมไอดีใส่ประเก็นเข้าไปแล้วแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน พี ซี วี valve ของแท้ไปแล้ว แต่ว่าอันเก่า อันเก่าอันนี้อันนี้ พี ซี วี valve กับยาง ยาง พี ซี วี valve ยางยางหุ้ม แล้วก็จะ เอ่อ เป็นเก็บผีเสื้อ ก็ทำการล้างล้างแล้วก็ล้าง idle idle ก็ล้างไปแล้ว แกะมาล้างมอเตอร์ idle ไปแล้ว เดี๋ยวจะประกอบส่วนที่เหลือเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดู ว่าอาการจะดีขึ้นไหมก็คืออาการมันเบื้อง เบื้องต้นมันก็คือมันเร่งรอบ รอบมันขึ้น พันแปดร้อยรอบ เวลาใส่ เกียร์ D ก็ รอบมันจะอยู่ที่พันรอบแต่ถ้าใส่เกียร์ว่างเกียร์ N กับเกียร์ P เนี่ยมันจะสวิงขึ้น วืบวืบวืบระหว่าง พันแปดกับหนึ่งพันขึ้นลงลงแล้วก็ ก็เลยทำการ ถอดลิ้นปีกผีเสื้อมาล้าง มาเปลี่ยนดู สลับเอา ลิ้นปีกผีเสื้ออีกอีกอันนึงมาใส่ ก็ไม่หาย เลยก็เลยถอด มอเตอร์ idle มาล้าง ทำความสะอาดใส่น้ำมัน ใส่ใหม่ก็ไม่หาย เหมือนเดิม ก็เลย วิเคราะห์ใหม่มันมีอาการ เบรกแข็งร่วมด้วย ก็คือเวลาเราเหยียบเบรกเบรกแข็งเหมือน หม้อลมเบรกมันเสีย เป็นบางครั้ง เลยถอด วิเคราะห์ว่าน่าจะมีการรั่ว ของ อากาศ ของระบบ ก็เลยเบิกประกิน แถเกน เอ่อท่อร่วมไอดีกับ พี ซี บี valve มาเปลี่ยน ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ประกินท่อร่วมไอดีเพราะว่าถอดออกมาแล้ว มันขาดไงมันเป็นประเก็นเทียม เพราะว่าเสียง มันจะมีเสียงดัง ของอากาศฟืดดังแรงๆบริเวณตรงนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งของ จุดที่มันขาดพอดี อาจจะทำให้อากาศไหลเข้าไป ท่อทาง ท่อนี้ ไม่พอไปดันดูดอากาศมาลมเบรกไม่พอตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะมอเตอร์ ชดเชย รอบนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว และที่สำคัญคือไม่มีไฟโชว์นะครับ แล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นที่พวกเซ็นเซอร์ต่างๆคิดว่าจะเป็นจุดนี้แหละ แกะออกมาแล้วก็ล้างแล้วก็ เบิกประเก็นแท้มาเลย มันเป็นประเก็นเทียมมันจะเป็นประเก็นกระดาษแล้วมันมีแรงดันไงแล้วก็ความร้อนเนี่ย เดี๋ยวให้ ลูกชาย ประกอบส่วนที่เหลือเข้าไป โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่หม้อกรองอากาศ ตกลงอันนี้หาไม่เจอใช่ไหมเนี่ยลูกยางตัวนี้ยังหาไม่เห็นเลย ลูกยางตัวนี้หาไม่เจอเอาไว้ตรงไหนไม่รู้ของใหม่อะ
เอาหายไปไหน
ไม่รู้เก็บพอเก็บไว้ไหนไม่รู้เดี๋ยวไม่เป็นไรอันเก่าใส่ไปก่อน ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะอันเก่าใส่ไปก่อนเดี๋ยวลองสตาร์ทดู น็อตไอตัวนี้ ตัวนี้หาน็อตมาใส่เพิ่มด้วยแล้วก็
ทำไม
เอามันมันมีอยู่ตัวเดียวหรือไงไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้ก็เอา cable tie มัดให้หน่อย ตัวนี้อุ้ยท่อนี้ท่อนี้จริงมันต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เอาแล้วท่อนี้อะไร
อ่ะ อันไหน ไอ้ที่ไงก็วัดน้ำมันเครื่องไง โอเคตามนี้แหละใส่เข้าไปแล้วก็ เอาแบตเตอรี่ใส่แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะ
ตัวนี้เปล่าไม่ไม่ใช่
อันนั้นมันน็อต ไอ้กองสกองอากาศ
เอ้ย
ลองดูก็ลองดูใส่ดู ถอดเองไม่ใช่เหรอ
ถอดทิ้งมัน ทิ้งไว้นานไง
อันนี้ก็น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไป เดี๋ยว มารอลุ้นกันหลังจากที่ สตาร์ทเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกที